รถมือสองคุณภาพเอามาฝากพี่ๆให้ได้รับชมอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ Honda HRV ตัว RS เลยคันนี้คุณพี่ขาสวยสภาพสมบูรณ์แบบแล้วก็ผ่อนถูกมากๆหายจากป้ายแดงไปเยอะคุณพี่ผ่อนเท่าตัวโลแต่ได้ตัวท็อปไปนะคะ รายละเอียดคลิปเต็มมิกกี้มีมาให้แล้วนะ ใครหารถที่ราคาคุ้มๆ คุณภาพแน่น ๆ อยู่นะคะ คุณพี่คะเรื่องรถมือสองต้องนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์เลย แล้วรถ SUV คันนี้รอพี่ๆไปเป็นเจ้าของอยู่นะ ใครมองหานะคะ รายละเอียดตัวรถมิกกี้มีมาให้แล้ว ไปรับชมกันต่อได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาชมรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันแล้วค่ะ ตรงที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือตัว Honda HRV ท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ มากันกับสีเทาดำสำหรับรุ่น 1.8 RS น่าสนใจรายละเอียดยังไงนะมิกกี้จะพาพี่ๆไปเช็คให้ครบถ้วนนะคะ ทุกจุดเลยคุณพี่ค่ะใครมองหารถรุ่นนี้อยู่ ได้ในราคาดีๆ รถคุณภาพสวยๆนะคะ มีการันตีหลังการขายแล้วก็ใบรับประกันตัวรถให้ไปเลย 274 จุดนะคุณพี่มาหามิกกี้ได้เลยดูคลิปนี้กันไปยาวๆเลยค่ะคุณพี่คะเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยเนาะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคุณพี่ได้ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เลยนะคะสำหรับตัว Honda HRV 1.8 RS คันนี้นะ ราคาจากป้ายแดงเนี่ยก็หายไปเกิน 50%เลยคุณพี่ ตัวโคมไฟหน้าของเขาสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยหลุดรอยลอก รอยล่อนหรือว่ารอยแตกลายงาไอน้ำรั่วซึมนะคุณพี่ อย่างที่พี่กี้บอกไปว่าเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบเลยนะ รวมถึงไฟเลี้ยวไฟ daytime เนี่ยได้เป็นไฟแบบ LED แล้วก็เป็นไฟ sequential ด้วย ไฟตัดหมอกก็เช่นกันนะคะ ได้เป็นไฟแบบ LED ไปแล้วเรียบร้อย ตัวนี้คุณพี่ RS นะคะ ชุดแต่งรอบคันของเขาเนี่ยอย่างด้านล่าง เขาได้สเกิร์ตไปนะ ด้านข้างก็มีบันไดข้างให้เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าพี่ๆสังเกตเห็น จะเห็นว่าล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นลายพิเศษด้วยนะคะสำหรับตัว RS นะ กันชนด้านหน้าสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ รวมถึงสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่มีรอยแตกรอยหักรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทเช่นเดียวกัน สีตัวรถนะคะ ตามสำเนาเล่มเลย ระบุลงตามสำเนาเล่มสีเทาดำนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าของเขาเนี่ยได้เป็นโครเมียมรมดำมานิดนึงนะคะคุณพี่สภาพฝากระโปรงด้านหน้าจะเห็นว่ามันสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยหินดีดเลยนะ ตรงนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้คุณพี่ป้ายแดงอยู่ที่1ล้านกว่าๆเนาะอย่างที่มิกกี้บอกตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นคุณพี่คะ599,000 บาท คุณพี่ได้ตัวท็อปสุดไปใช้เลยนะ จ่ายในราคาตัว low นะคะ แต่ว่าได้ตัว high ไปเลยคุณพี่อ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อตัว RS มีอะไรบ้างเนาะล้อแม็กของเขาได้เป็นแม็กขอบแบบว่า ล้อ505รูนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็ได้เป็นแม็กขอบ 17 ไปนะ ตัวนี้เนี่ยรัดมาด้วยยางโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้นเลยคุณพี่ได้ยางโยโกฮาม่าไป 4 เส้นเลยนะคะ แล้วก็ดิสเบรกเนี่ย4ล้อเช่นเดียวกันด้านในค่ะ คุณพี่คะตัวโช้คสภาพสมบูรณ์เลยนะอ่ะดูข้างในกันนิดนึงนะคะ ตัวโโช้คเนี่ยซับโช้คไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ช่วงล่างไม่แน่ใจว่าจะสังเกตเห็นหรือเปล่าตรงนู้นนะ อันนี้คือมิกกี้ไป test drive มาแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่คะรถไม่มีการสึกหรอของช่วงล่าง อันนี้คือสภาพเดิมดูแลดีมากๆอยู่แล้วนะ แล้วก็ได้เราไป maintenance อีกรอบหนึ่งก็คือสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเนาะตัวนี้คุณพี่ขากระจกมองข้างของเขาเห็นไหมมีกล้องตรงนี้เพราะว่าเขามี Honda Lane Watch ด้วยสำหรับตัวท็อปสุดนะคุณพี่มี Honda Lane Watch ด้วยนะคะ มือจับของเขาเนี่ยครอบมาเป็นตัวกันรอยทั้ง 4 บานแล้ว เรียบร้อยนะบอดี้ตัวรถเส้นสันทางด้านซ้ายไม่มีรักยิ้มแก้มข้าง แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีที่คุมโทนดำอยู่ แล้วก็ดูแลง่ายรอยขนแมวไม่ค่อยเห็นชัดนะสีเทาดำโอเคเลยถ้าใครชอบสีที่คุมโทนแบบนี้นะ แล้วก็มากันในทรงสปอร์ตคุณพี่คะมาดูบอดี้ตัวด้านหลังกันบ้างนะ คุณพี่ดูภาพโดยรวมเนี่ยก็คือโครงสร้างเดิมเลย อันนี้มิกกี้มีรับประกันโครงสร้างให้นะคะ 274 จุดอย่างที่บอก อันนี้ก็คือตัวรถช่วงล่างห้องเครื่องตัวถังนะคะ รวมถึงตัวสีรถแล้วก็เลขไมล์ด้วยนะ คุณพี่รับประกัน ตรวจเจอว่าพลิกคว่ำชนหนักรับซื้อคืน 100% เลยนะคะ ใครสนใจเบอร์ด้านล่างมิกกี้ขึ้นให้แล้วนะคะ กดโทรมาได้เลยค่ะคุณพี่โทรมาได้เลยนะ ตอนนี้คันนี้ยังว่างอยู่นะคุณพี่จ๋าสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขอคำปรึกษาได้เลยนะคุณพี่เกี่ยวกับรถยนต์มือสองคุณภาพนะคะ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นเลยมาหามิกกี้เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปดูบอดี้ด้านหลังกันต่อค่ะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยโลโก้ RS อยู่ครบแล้วมันเป็นตัวท็อปเนาะมีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยพร้อมตัวเส้น lane guide ให้ด้วยนะคุณพี่ กล้องถอยเขาอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นตัวปรับมุมมองได้ 3 มุมมองด้วยสำหรับกล้องหลังนะคะคุณพี่คะด้านบนได้เสาสัญญาณเป็นแบบ shark fin มีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกนะคะคุณพี่คะด้านในมาดูการห้องขนสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าทำมาได้กว้างแล้วก็ขนของขึ้นลงสะดวกง่ายมากๆเลยเหมาะนะสำหรับพี่ๆออฟฟิศหรือว่าพี่ๆอยากจะได้รถ SUV ทรงขนาดเล็กที่หาที่จอดรถง่ายเนี่ยไว้ใช้งานสักคันหนึ่งมิกกี้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคุณพี่ขาขนของขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็หาที่จอดรถง่าย HRV นิยมทั้งในมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะถ้าพี่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ มาดูกันเนี่ยถาดฝาท้ายมีอยู่แล้วนะคะ เจ้าของเดิมมีให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ผ้ารองสักหลาดด้านล่างอะไรแบบเนี้ย อันนี้เขาก็มีนี่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มีหักตัวฝาไม้กระดานเนี่ยมาด้านล่างมีอะไรบ้างนะคะ คุณพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่เลย ชุดอะไหล่ยางเครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบนะจ๊ะคุณพี่จ๋า อยู่ครบเรียบร้อยแล้วก็สภาพตัวบุผ้าสักหลาดด้านข้าง หรือว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะ ก็ถือว่าดูแลได้ดีทีเดียวนะคะคุณพี่แล้วก็มีตำแหน่งไว้เปิดปิดไฟตรงนี้ด้วยได้เป็นไฟแบบ LED ด้วยนะตรงนี้ ส่วนเรื่องโครงสร้างใครกังวลนะคะมิกกี้พาดูเช็คจุดเล็กๆน้อยๆละกันเนาะนี่เลย เม็ดอาร์คมีครบนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขนะคุณพี่สำหรับประตูบานหลังแล้วก็ทุกบานเลย อันนี้ก็คือน็อตไม่เคยขยับรอบคันเลยนะคะ คุณพี่คะใครมองหารถคุณภาพอยู่นะคุณพี่หามิกกี้ได้เลย 5,900 599,000 บาทนะคันนี้จากป้ายแดงก็คือหายไปเกินครึ่ง ผ่อนอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเดือนละ 10,000 กลมๆในเรทฟรีดาวน์นะคะ เราพูดถึงในเรทฟรีดาวน์เนาะดอกเบี้ยพิเศษมิกกี้มีเริ่มต้นให้อยู่ที่ 2.39 เท่านั้นนะคุณพี่ ถ้าพี่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทั้งใน LINE นะคะมิกกี้ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใน description แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยเนี่ยโลโก้ครบนะคะคุณพี่จ๋าบานหน้าบานหลังซ้ายขวาโลโก้ Honda อยู่ครบ กระจกไม่เคยเคลมไม่เคยแตกแน่นอนว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะคะคุณพี่ขามาดูด้านในกันดีกว่า <coughs> มาดูด้านในกันต่อนะคะคุณพี่ตัว body ตัวรถเนี่ยดูสภาพเบาะของเขาสวยสมบูรณ์แบบมากๆรอยย่นตามการใช้งานแทบจะไม่มีเลยนะต้องบอกเลยนะคะคุณพี่อันนี้เบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะหนังวัสดุดีแล้วก็เป็นเกรดที่ยืดหยุ่นได้สูงนะคะฟองน้ำเขาก็เต็มๆฟูๆแบบนี้เลยนะคุณพี่เวลาจะใส่ของเพิ่มนะคุณพี่พับราบไปแบบนี้ได้เลยนะคะปรับแยกพับแบบ 60-40 เนาะเขาราบเป็นแนวเดียวกันกับด้านหลังเลยนะเผื่อมีของชิ้นใหญ่ๆนะคุณพี่อันนี้ก็คือตอบโจทย์ ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้หลายรูปแบบนะคะเบาะด้านหน้าเนี่ยดูจากด้านหลังคุณพี่เห็นไหมรอยขาดรอยปริไม่มีเลยนะคะแล้วก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตด้วยเดี๋ยวมิกกี้พาไปดูด้านหน้าต่อนะ เช็คของกันสักครู่หนึ่งคุณพี่พวกหัวน็อตอย่างที่มิกกี้เคลมนะคะบอกไว้เลยว่าไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักไม่เคยถอดไปเก็บงานเลยนะคุณพี่หัวน็อตไม่ขยับรอบคันเลยแล้วก็แผงประตูเนี่ย เอายกมาเป็นตัวอย่างสักหนึ่งบานเนาะตัวนี้นะคะปุเป็นวัสดุหนังเกรดเดียวกันกับตัวเบาะนั่งเลยนะคุณพี่มารอบบานเต็มบานเลยนะคะตรงนี้ก็คือให้ความแบบว่าดูมีระดับนะคะมีความลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองคุณพี่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมคะไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะซีลยางเดิมไหมสีเดิมอย่างที่มิกกี้บอกไป ต้องเอาเล็บจิกเข้านะคะแบบนี้เลยคุณพี่ใครสนใจนะผ่อนเดือนละ 10,000 แต่ถ้าพี่อยากผ่อนถูกกว่านี้พี่เอาไปเลยค่ะฟรีดาวเนี่ยมันไม่จุใจใช่ไหมคุณพี่วางดาว 50,000 ค่างวดลดลงไป 1,000 บาทนะคะวางดาว 100,000 ค่างวดลดลงไป 2,000 ถ้าพี่สนใจที่จะผ่อนถูกกว่านี้นะวางดาวได้ฟรีดาวได้จัดได้หมดทุกอย่างเลยคุณพี่ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษาค่ะไปมาดูกันต่อแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะคุณพี่ฝั่ง ก็อย่างที่พี่กี้บอกไปรายละเอียดอ่ะเขาบุมาเป็นหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะคุณพี่ยังไม่พอนะคะ scuff plate มีบันไดข้างของเขาเนี่ยตกแต่งมาเป็นสีดำเลยนะ เป็นสีดำล้วนนะคะสภาพสวยมากๆเลย แล้วก็มีด้านในตัวรายละเอียดตัวรถเนี่ยอย่างเช่นเบาะคู่หน้านะคะ ของเขาเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคุณพี่ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะ สภาพสมบูรณ์มากๆ มีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อย แต่เบาะตึงเบาะฟูเหมือนเดิมเลยคุณพี่แล้วเบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางด้วยนะคะคุณพี่จ๋าสำหรับคนขับนะ Honda Lane Watch ใช้งานผ่านตรงนี้เลย ที่มีให้เห็นนะคะคุณพี่แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยของเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ตัว RS ได้โลโก้ H แดงไปนะ โลโก้ H แดงของแท้นะคะ มีในตัวท็อปเท่านั้นนะสำหรับ RS หรือพวก Type R เนาะคุณพี่ แล้วก็ไปดูการใช้งานด้านในกันต่อนะคะ ไปดูการใช้งานด้านในกันต่อ ปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวพวงมาลัยเหยียบแป้นเบรกและสตาร์ทรถไปพร้อมๆกันเลย นี่ค่ะคุณพี่จ๋าแท็ก เวลาดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเราก็มีให้เรียบร้อยนะ ประวัติเขาเช็คได้นะคะ คุณพี่จ๋าตั้งแต่ออกจากป้ายแดง ตัวนี้เนี่ยเป็นรถพร้อมใช้งานแล้วนะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คุณพี่คะสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้เลยนะ คุณพี่ เดี๋ยวเมื่อกี้ลองปิดประตูดูว่ามันจะเก็บเสียงด้านนอกดีไหมนะ ก็โอเคเลยนะคะ คุณพี่คะนอกจากเก็บเสียงด้านนอกได้ดีนะ ติดฟิล์มไปให้ใหม่แล้วรอบบานนะคะ คุณพี่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยของเขา multifunction ก็มีเป็น cruise control ให้นะคุณพี่ รับสายโทรวางแล้วก็มีนี่เลยตัว RS มีเกียร์ Paddle Shift ให้เล่นด้วยนะคะ วัสดุหนังที่หุ้มพวงมาลัยมาก็เป็นวัสดุหนังอย่างดีเลยนะ หนังอย่างดีเลยค่ะ คุณพี่ไม่มีรอยย่นเลย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ อย่างพวกหน้าจออะไรเงี้ยก็เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ Phone Link ได้ HDMI USB ได้ครบเลยนะคะคุณพี่ ส่วนแอร์เนี่ยก็ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคุณพี่ แบบระบบสัมผัสเหมือนกันเลยนะคะ ปรับ auto ได้หรือปรับอัตโนมัติก็ได้นะคุณพี่ หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์ไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะคะ แล้วก็เดินได้ตะเข็บแดงมาเพิ่มความสปอร์ตมาด้วยคุณพี่คะตัวนี้นะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่จ๋านอกจากนั้นที่เมื่อกี้บอกว่าเขามีกล้องถอยเนาะ นี่เลยกล้องถอยของเขาเนี่ยปรับมุมมองได้ 3 ระดับเลยนะคะ คุณพี่คะกล้องชัดมากๆเลยนะ ตัวนี้ปรับมุมมองได้ 3 ระดับ นอกจากนั้นของเขามีเป็นตัวนี้ค่ะ คุณพี่จ๋า Honda Lane Watch ที่ใช้ตรงนี้นะ คุณพี่กดมาเลย นี่มุมมองจากด้านข้างนะคะ ไว้เตือนจุดอับสายตานะ มันจะขึ้นบนหน้าจอตรงนี้เลย ซึ่งตำแหน่งอะทวนกันอีกทีหนึ่งจะอยู่ตรงข้างกระจกมองข้างฝั่งซ้ายตรงนี้นะเขาก็จะเห็นจุดอับสายตาเวลาแบบอย่างมีมอเตอร์ไซค์มาใกล้รถเนาะก็จะเห็นมุมมองได้ชัดขึ้นนั่นนี่เองค่ะคุณพี่คะแล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะสำหรับคันนี้ได้กระจกตัดแสงอัตโนมัติแล้วไฟของเขาได้เป็นแบบไฟ LED แล้วเรียบร้อย ด้านบนเนี่ยบุมาเป็นผ้าสักหลาดสีดำนะคะ คุมโทนความสปอร์ต แล้วก็มีหลังคาซันรูฟด้วย glass panoramic sunroof ไปถึงตอนหลังเลยนะคุณพี่ นี่ เวลาจะใช้งานเปิดได้ปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ด้านหลังถ้าคุณพี่ไม่อยากใช้เนาะอากาศมันร้อนพี่ปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้ออปชั่นครบจัดเต็มในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงนะคุณพี่จ่ายแบบตัว low แต่ว่าคุณพี่ได้ตัว high ไปเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ย ติดต่อมิกกี้ได้เลยนะ ติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคุณพี่ แล้วก็ราคาดีมากๆ วันนี้ 599,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่1,100,000 กว่าๆนะ วันนี้มาในราคาที่คุ้มมากๆเลย ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมิกกี้มาเลยนะ ตัว RS ว่างอยู่ให้พี่ๆเพียง 2 คันเท่านั้นนะ ตอนนี้นะคุณพี่ว่างให้ 2 คัน เป็นสีเทาดำ1คัน แล้วก็สีขาว 1 คันนะคะ เนี่ยอย่างสภาพหน้าห้องเครื่องคุณพี่ สมบูรณ์แบบไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคะ คุณพี่คะไม่มีเครื่องดันแน่นอน โครงสร้างรับประกันให้เม็ดอาร์คเบ้าซ้ายขวาอยู่ครบนะคะ ตัว serial number หรือว่าตัวเลขตัวถังตรงฝากระโปรงเนี่ยก็มีอยู่ครบหัวน็อตไม่มีรอยขัดรอยไขเลยนะคุณพี่ คันนี้คุณพี่จ๋าสภาพสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆเลยนะนี่เลย อย่างที่มิกกี้เคลมไปว่าหัวน็อตเขาไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้ใครสนใจนะคุณพี่ขาดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะ 599,000 บาทนะคะ คุณพี่ขาหายไปจากป้ายแดงเกิน 50% เลย ถ้าพี่สนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะคันนี้ยังว่างให้พี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของอยู่นะ หารถคุณภาพต้องนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์เลยค่ะ